วันแม่ปีนี้ โครงการพัฒนาศักยภาพเด็กในชุมชน หรือ Kids-D Club ในมูลนิธิบ้านนกขมิ้น ได้พาเด็กๆมาเปิดประสบการณ์การเรียนรู้นอกสถานที่ ณ โครงการข้าวไทยสวิส โครงการปลูกข้าวแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ปลูกข้าวเพื่อนำผลผลิตไปช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก นอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้วิธีการปลูกข้าว ได้ลงมือปลูกข้าวด้วยตนเอง เด็กๆยังจะได้มีส่วนในการทำความดีเพื่อสังคม ร่วมกับทางโครงการข้าวไทยสวิสด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ โครงการ Kids-D Club นะคะ ก็อยู่ภายใต้มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะดำเนินงานโดยเน้นเด็กในชุมชนนะคะ ชื่อโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กในชุมชนค่ะ เป็นโครงการที่เราจะมุ่งเน้นให้เด็กในชุมชนได้มาร่วมกิจกรรมกับเรา เป็นโครงการเรียนอย่างสนุกสนาน แล้วก็มีความสุขกับทุกๆกิจกรรมค่ะ เรียนเราจะเน้นทักษะรอบด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีกีฬาหรือว่าภาษาแล้วก็ด้านทักษะความรู้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษค่ะ เนื่องในวันแม่นะคะ ก็จะพาเด็กๆมาปลูกข้าวเพื่อแม่ค่ะ วันนี้เราก็พาเด็กๆมาร่วมกับโครงการข้าวไทยสวิตนะคะ เพราะว่าโครงการข้าวไทยสวิตเนี่ยเป็นโครงการที่ช่วยเหลือสังคมค่ะ เขาจะเอาข้าวที่ขายไปช่วยเหลือสังคมชุมชนที่เดือดร้อนในด้านต่างๆค่ะ ก็ให้เด็กๆได้เรียนรู้ในการทำความดีเพื่อแม่ โดยการพามาเรียนรู้วิธีการปลูกข้าวค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยอยู่กับธรรมชาติ เรียนรู้จากธรรมชาติจะทำให้เขาเติบโตและมีความสุขได้มากขึ้นค่ะ แล้วเราก็ตั้งใจไว้ว่าในวันพ่อเราก็จะพาเด็กมาเรียนรู้ในการเกี่ยวข้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้าวที่ได้เราก็จะช่วยอุดหนุนทางโครงการเอาไปเป็นของฝากในช่วงปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติของเราเองด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาปลูกข้าวกับ Kids-D ครับ ผมมาเคยมีประสบการณ์ปลูกข้าวมาก่อนมาเคยหันใครปลูกข้าวมาก่อน เคยหันเขาปลูกข้าวในโทรทัศน์อย่างเดียวครับ วันนี้ผมมาปลูกข้าวกับ เพื่อนๆครับ ม่วนขนาดเลยครับ เลอะไปตึงตัวเลยครับ และวันนี้เป็นวันแม่ครับ เป็นวันปลูกครับ จะได้เก็บเกี่ยววันป่อครับ แล้วพอเก็บเกี่ยวแล้วจะเอาไว้ให้ป่อให้แม่ครับ
ไม่เคยทำนาเลยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้นมีความสุขแอบร้อนไปหน่อย แต่ก็ได้อยู่ วันนี้ได้นำนาได้ลงปลูกข้าวเอง วันนี้ได้เล่นโคลน ได้เห็นคุณค่าของข้าว ชาวนาเหนื่อย เหนื่อยแบบ เหนื่อยมากแต่ต้องทนเพราะทำนา ต่อไปนี้หนูจะไม่กินข้าวเหลือแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อสแตมวันนี้ขอขอบคุณมูลนิธิบ้านนกขมิ้นที่พาผมมาเปิดประสบการณ์ดำนา และเล่นน้ำสนุกสนานมากเลยครับ แล้วก็ได้ทำเกี่ยวกับข้าวได้ความรู้ใหม่ๆเพียบเลยครับครูสอนทำนาเอานิ้วโป้งกับข้าวจิ้มลงไปเพื่อดินมันแน่นๆอย่างนะครับใครอยู่ใกล้บ้านหนองไหว บ้านแม่แตก็มาม่วนกับเราได้เลยครับ บ๊ายบาย
ก็อยากจะฝากไว้ให้ติดตามการเคลื่อนไหวแล้วก็การทำงานของ Kids-D Club ด้วยนะคะ เพราะว่า Kids-D Club ก็จะเน้นเด็กในชุมชน แล้วก็เสริมสร้างศักยภาพเด็กๆนะคะ ใครที่สนใจอยากมาเรียนแล้วก็มาทำกิจกรรมกับเราก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือว่าใครที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านหนองหวายตำบลแม่แฝกก็สามารถเข้ามาเรียนกับเราได้นะคะ แล้วก็จะมี กิจกรรมใหม่ๆในแต่ละเดือนนะคะ ให้มีความหลากหลายแล้วก็น่าสนใจกับเด็กๆค่ะสำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Kids-D Club โดยมูลนิธิบ้านนกขมิ้น หรือสอบถามที่เบอร์ 0956476844 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ